ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่เจ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตาม ช่อง YouTube ของเราครับช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งครับสำหรับเช้านี้คลิปนี้ก็มีวัวมาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยง อ่าก่อนอื่นขอนำเรียนว่าเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ อ่านอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรที่ผมส่งฟรีให้แล้วผมก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศ อ่าถ้ามันไกลกันบ่น่าเกลียด อ่าก็ย้วนๆกันไปครับท่านเอาหลายโค้งครับแต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเกลียดก็ต้องมีค่ารถเพิ่มคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ อ่ามีทั้งราคายกราคาแยกเด้อครับพี่น้องครับอ่าพี่น้องอยากได้ยกไปเลี้ยงกับฟังให้จบคลิปครับพี่น้องครับอ่า มาเมืองชุดที่หนึ่งนี่ก่อนครับพี่น้องครับ อ่า เป็นชุดอ่างัวสาวเล่ครับตัวผู้อ่า อ่าออกไทยกลางนะครับพี่น้องครับตัวผู้นี่ครับตัวผู้อายุสิบสิบเดือนตัวเล่ก็อายุสิบเดือนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวผู้ อันนี้แม่สาวเล่เลือดดีเลยครับพี่น้องครับ นี่ซาโลเล่ครับผูกร้านได้ครับพี่น้องครับเลือดดี อ่า สำหรับชุดที่หนึ่งเอาไปหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับ ส่งฟรีอย่างที่นำเรียนท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้มาเมืองชุดที่สองครับ อ่าเป็นแม่ลูกผูงัวลูกแรกแม่สูงร้อยยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ แม่โบดครบเครื่อง อ่าลูกไส้อายุสองสามเดือนอ่าดีบ่ดีแม่ทับด้วยครับเพราะว่าเป็นงัวปล่อยเลี้ยงลาดครับโคมนี่ครับพี่น้องครับอ่าเอาไปรุ่นเอาครับเพื่อติดทองไปก็ดีครับงัวลูกแรกสดๆอ่าจ่ายลูกก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องครับการจ่ายลูกก็เป็นลูกอ่าผสมบามันแม่ไทยกลางอีสานพื้นเพบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับโคมนี่ก็ไปหนึ่งหมื่นหกพันบาทเลยครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้ขยับขึ้นมา อ่าร้อยใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับ อ่าเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่สูงร้อย สามสิบห้าบวกเด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกลูกสาวอายุสองเดือนกว่า นี่ครับ อ่าสำหรับคมนี้เอาไป หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้เด้อครับเป็นราคาขายเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับ อ่าต่อไปมันสิหาซื้อราคานี่ยากหรอกครับพี่น้องครับงัวก็เริ่มขยับขยายราคาขึ้นแล้วเด้อครับพี่น้องครับอ่าบวกมาคมละสองพันสามพันครับพี่น้องครับทุกมื้อนี้ครับแต่ว่าเฮาก็ยังอ่าดันราคาเก่าอ่าซอย เอฟ ซี ผู้อยากได้ไปเลี้ยงกันครับพี่น้องครับอ่ารอบหน้าก็จังว่ากันไหมรอบนี้เอาไปราคาปัจจุบันกันครับพี่น้องครับ นี่ครับหรือ อ่าท่านสิยก อ่าเหมือนนี่ก็ได้ครับงัวหกโตครับพี่น้องครับชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สาม เอาไปในราคาสี่หมื่นหกพันบาทนะครับสยกครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาไปสี่หมื่นหกพันบาท อ่า อ่าชุดนี้ผ่านไปหนึ่งสองสามครับบัดนี้มาเมือง อ่าชุดที่สี่ครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่ร้อยสามสิบบวกแน่นะครับแต่ว่าการใจลูกสาวอลังการเดี๋ยวพาชมตัวลูกสาวเพิ่นครับชุดที่สี่นี่ครับนี่ตัวลูกสาวอายุสี่เข่าอ่าสี่เดือนแม่ทับโตพอบามันผ่านรอบได้เดือนกว่า เอาไปรุ่นทองเอาเด้อครับบ่ได้ตรวจทองให้ขายในอ่าราคาแม่ลูกคนก็ถามแยกลูกหลายแล้วผมบ่แยกครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นนะครับ ชุดที่สี่ อ่านี่ตัวแม่เพิ่นครับแม่เป็นไทยกลางอีสานบ้านเฮาครับงัวลูกแรกสดๆครับพี่น้องครับ เอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับนี่ครับ เป็นแม่ลูกเมีย อ่า ชุดที่สี่ผ่านไปมั้งชุดที่ห้าครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองนะครับแม่ร้อยสามสิบห้าบวก อ่าอันนี้แม่เป็นสัตว์ด้วยครับเอาไปรอผสมได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่เป็นสัตว์ นี่ครับตัวแม่เพิ่น เดี๋ยวพาเมืองหนาเขาครับพี่น้องครับ นี่ครับจับบายได้เลยครับพี่น้องครับจับบายได้เชียงเชียงหนังดีอยู่ครับพี่น้องครับกับพ่อเลี้ยง อ่านี่ตัวลูกสาว อายุสามเดือนกว่าสิเข่าสี่เดือนลูกสาวสะดือเทียนเด้อครับพี่น้องครับ สะดือเทียนสะดือม้วนบ่งามหรอกครับพี่น้องครับนี่ครับ อ่าเห็นกันใช่ไหมครับแต่ว่าไม่มีผลหยังต่อการสืบพันธุ์หรอกท่านใดเสียไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ก็ได้สบายครับพี่น้องครับลูกสาวลูกผสมบามัน อ่าชุดที่ห้านี่ก็เอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเช่นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับอ่ามาเมืองชุดที่หกครับ อ่าแม่ แม่เป็นว่าจิ๋วเหรอครับลูกเป็นบีมาเตอร์ครับพี่น้องครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกงอลูกแรกเลยครับ อ่าแม่ได้เง่า นี่ครับได้เง่าได้สดครับพี่น้องครับสายเนื้อ อ่า พิจารณามั้งครับนี่ครับเป็นลูกผูว่ามครับว่าลูกผูเขาคุ้นนี่เนื้อเนื้อได้แพงอยู่เลยครับพี่น้องครับ อ่า สายเลือดก็ชัดเจนครับง่วงบ่มีหนอกอ่าสายพันธุ์นี่ง่วงสิบ่บ่มีหนอกหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเช่นกันครับพี่น้องครับ อ่าชุดสุดท้ายครับอ่าชุดที่หก อ่าบัดนี้กรณี พ่อแม่พี่น้อง อยากยกเซกันอ่าง่วร้อยใหญ่ขึ้นมาครับ อ่าชุดที่สี่ชุดที่ห้าชุดที่หกนะครับพี่น้องครับ อ่าผมคิดใน อ่าในราคาโคมละหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับลดลงไปโคมละสองพันห้าครับพี่น้องครับถ้ายกได้ครับพี่น้องครับ อ่าหรือท่านอยากได้คู่ใดจับเสกันก็ โทรมาหาผมได้ครับเดี๋ยวผมสิพิจารณาให้ครับพี่น้องครับกฎกติกาทางของเฮาก็เช่นเดิมอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับมักอีหลี อ่าอยากได้อีหลีปรึกษากันภายในครอบครัวเห็นดีน้ำกันก็จังค่อยซื้อได้ครับพี่น้องครับ อ่าแล้วก็จังโทรมาหาผมโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับเองด้วยครับพี่น้องครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ